I know. So, as soon as I lifted it, I have to leave that one a little bit longer, I think.
อื้อหือ
So that
สิพากันเฮ็ดเบอร์เกอร์ พากันทอดอันหอมหัวใหญ่ ตั้งแต่ข่อยแกงอัน แกงหน่อไม้ใส่ผักขากะไล่ว่าเหม็นไล่ข่อยออกมาข้างนอก ทอดหัวหอมข่อยก็เลยไล่เพิ่นออกมาข้างนอกคือกัน เอาคันเจ้าสิทอดหัวหอมพวกเจ้าพากันออกไปข้างนอกข่อยก็ไล่ออกมาคือกันล่ะ <laughs>
Yeah.
ทอดเบอร์เกอร์ค่ะ ควันขโมงโชงเชงเลย มันอันควันแล้วกลิ่นมันก็เข้าบ้านเนาะ ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดในบ้านกลิ่นมันก็หลาย ข่อยก็เลยว่า พวกเจ้าทอดเบอร์เกอร์
Burger.
<laughs> พวก <laughs> พวกเจ้าทอดเบอร์เกอร์
Burger.
ควันมันออกกลิ่นก็แฮงมันก็เหม็นทั่วบ้านคือกัน พวกเจ้าออกมาเฮ็ดข้างนอกโลดซั่นดอก
Burger.
<laughs> ก็ไล่ออกมาสองคนพ่อลูกก็พากันออกมาเฮ็ดอยู่เดะล่ะ <laughs> ข่อยก็เลยบอกว่าคันเหม็นข่อยบ่ไล่คุมฉีดสเปรย์ให้ซุมเจ้าเด้อซั่นดอกคันบ่ออกมาเฮ็ดข้างนอกซั่นดอกยามข่อยเฮ็ดอั่นยามข่อยแกงกินผักขาก็ไล่ข่อยออกข้างนอกข่อยก็ไล่พวกเจ้าคือกันล่ะซั่นดอกนะคะ อื
Oh, burger.
ม มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ข่อยสิได้กินเบอร์เกอร์นี่ล่ะค่ะนำเพิ่นน่ะสิได้ทดลองกินข่อยก็บ่เคย เคยกินบ่ล่ะหึน่าจำบ่ได้คือกันน่าสิบ่เคย อันนี่ล่ะค่ะครั้งแรก เพิ่นบอกว่าให้กินนำกันเด้อ ซั่นว่าสิเฮ็ดเพื่อว่าซั่น
They're fine for about
ว่า
start cooking through. Pour the fat onto the garden in a minute.
อืม
Yeah.
โอ้แต่ว่ากลิ่นมันก็หอมอยู่เดะค่ะกลิ่นหอมเป็นตาแซ่ บอยู่
So what I'm gonna do, I might go and get your sliders for you.
อืมนี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ มีต้นมงต้นไม้พร้อม คือกันกับอันครัวนอกอันครัวภาคสนามหม้องที่เพิ่นไล่ข่อยมาเฮ็ดนั่นแหละค่ะ ครัวภาคสนามหม้องเดียวกันนั่นแหละค่ะข่อยไล่เพิ่นมาเฮ็ดก็หม้องเดียวกันกับที่เพิ่นไล่ข่อยมาเฮ็ดล่ะค่ะ <laughs> ที่ไผที่มันเนาะค่ะเนาะ <laughs> หอมหอมพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่สงสัยข่อยสิแซ่บอยู่ดอกสงสัยสิกินเป็นอยู่พี่น้องกลิ่นมันหอมพี่น้อง